สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้บรรยากาศเช้าๆที่บ้านเราใช่ไหมลูกจังหวัดยโสธร
ใช่
ตอนนี้เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วใช่ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ วันที่สิบสอง
สิบสอง สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ เด็กๆก็ปิดเทอมแล้ว อันนี้น้องป่านนะคะ ตื่นเช้ามานี่ตอนนี้นี่ก็เวลาหกโมง หกโมงครึ่งนะคะ หกโมงเช้าๆ อากาศดีๆนะคะ เราก็อ่า เกียก็จะจะดื่มอะไรร้อนๆ พี่ดินก็ดื่มไปแล้ว พี่ดินก็ พี่ดินก็จะไป ล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ตัวเล็กเนี่ยเพิ่ง ตื่นนอนขึ้นมา ที่บรรยากาศที่บ้านเรานะคะ นั่งนั่งครัวหลังบ้านเนี่ย ก็จะมีแสงแดดอ่อนๆ เราก็จะรับแสงแดด รับวิตามินซีตอนเช้า แล้วก็รับแดดอุ่นๆ อ่า คน ภาคอีสานเรา เวลาหน้าหนาวเราก็จะมาผิงแดดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่ น้องป่าก็สลืมสลือหน่อยนะคะว่าเด็กเพิ่งตื่นนี่ก็ไม่สบายด้วยไอ อ่ะไหนไหนไหนดูสิ เป่าเป่า ดีแม่ก็ห่างหายกันนานคลิปมานานนะ เพราะช่วงนี้แม่ก็ยุ่งยุ่งงานมาก เพิ่งสิ้นปีงบประมาณไป ก็ ดูเด็ก เออ แก้วเล็กๆเขาไม่ชอบนะคะ เขาชอบแก้วใหญ่ๆ แก้วใหญ่ๆของยี่แม่แบบนี้นี่ แกชอบกินมาก บรรยากาศ ตอนเช้า อู้ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาว ลมพัดวอยๆนะคะ ค่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ กลัว อ่า แฟนๆห่างหายไป ก็เลย มีคลิปสั้นๆมาทักทายจากน้องผืนป่านะคะ